เราจะต้องกลับไปที่ฐาน แล้วฐานนายอยู่ที่ไหนล่ะ ที่ภูเขาแห่งหิมะ เหรอ แต่ฉันเจอแผนที่ตกอยู่ด้วย ตอนที่เราสังหารพวกนั้นน่ะ นายเอาไปสิ โอเค ขอบคุณ เอาไปเลย โอเค เราจะไปไหนต่อดี ก็ไปฐานนายแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวฉันพา นายวาร์ปไปนะ
กินส้มป่ะ กินส้ม
โอเค ตาฉันบินไปบ้างล่ะ
กินไปตั้งสามลูก
เดี๋ยว ฉันเกิดลืมไปว่าฉันบินได้ เอ้ยวาร์ปได้ ไปดีกว่า
เสือหิว เสือหิว
โอเค พวกเรามาถึงฐานแล้ว ไหนละฐานนายอะ ในต้นไม้ยังไงล่ะ
ทะเบียนหาง71
แคคตัสเปิดประตูให้หน่อย
48
โอเคเพื่อนเข้ามาเลย ตามเข้ามา
ศรีอยุธยาน่าจะใช่นะขออภัย
โอเค
หมวดจังหวัดฉะเชิงเทรา
แปลกๆให้ทำไมอยู่ในต้นไม้
ครับ 71-1048ฉะเชิงเทรานะ
นี่ดูเหมือนฝนตกเลยนะข้างในเนี้ย ใช่แล้วล่ะ นี่เป็นพลังในการป้องกันตัว ของฉันเอง ว้าว ไม่อยากจะคิดเลยว่าทำไม นายสองคนแบบ ถึง เป็นเพื่อนกันได้ยาวนานขนาดนี้ เออ นายเอาแผนที่มาดิ โอเคเพื่อน เนี่ยฉันเจอแผนที่แต่มันเล็กมาก นายเอาไปอ่านหน่อยเพื่อน
ผู้ชาย6 ขวบหรอ คนต้องบอกใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ย นี่มันอันใหญ่มากเลย
ไหวอะลูก
นายฉันขอดูหน่อย
แล้วลูกชายวัย
ที่นี่เดี๋ยวนะ
หนึ่งเองคุณผู้ชม
อัญมณีแห่งพืชพันธุ์ ฉันเจอแล้วนะ แต่ว่าฉัน
แม่บอกว่าก่อน
นึกว่ามันเป็นแบบ
หายไปเนี่ยนะคะนั่ง
อะไรนะ แกนกลางพลังงาน ฉันก็เลย เอาไปวางไว้ในห้องเผื่อมันจะใช้อะไรได้ เดี๋ยวฉันไปเอามาก่อนนะ
ยังคิดว่าเอ๊ะ
วิ่ง
เขามาบ้านใครหรือเปล่า
ไปสิไป
เขามาผิดบ้านไหมเขามาชะลอที่หน้าบ้านของแม่
โอ๊ย
แล้วรถก็ผ่านไปแม่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ไป
จนกระทั่งลูกชายแม่หายไปค่ะ คุณแม่ไปตามหาสนามเด็กเล่นก็ไม่มี ไปตามบ้าน
นี่นี่นี่นายคิดว่า อัญมณีแห่งพืชพันธุ์จะเป็นสีอะไร ก็ต้องสีเขียวอยู่แล้ว ไม่ก็สีฟ้ามิ้นท์อ่ะ เออ คิดเหมือนกันแล้วก็มัน ที่ฉันเคยเห็นนะ มันจะเป็นอัญมณีไฟด้วยอ่ะ มันจะอยู่ประมาณแถวแถวแบบ เราต้องมันน่าจะอยู่ประมาณแถวแถว guardian เดียวนะ guardian เหรอ เจ้า guardian อ๋อ ฉันจำได้แล้ว มันจะมี dungeon ที่มีเจ้า guardian อยู่เดี๋ยว ฉันพาไปเดี๋ยวรอ แคคตัสเอาของมาให้ก่อน
เอ็ดอะมันไม่ได้เซ็น29 กุมภา
อัญมณีเหรอ เอามาดูดิ อ๋อ มันเป็นอัญมณีพืชพันธุ์จริงด้วย
รูปแล้วอู้เรื่องสอบ
เดี๋ยวฉันขอเอาไป
สอบก็คือ
ให้นายแล้วกันนะเพราะนายเป็นพืชพันธุ์
ทั้งกอและขอแล้ว
นายต้องใช้
1 ใน 16 คนที่นับแล้วใน50 คนเนี่ย
เออ
ติดแล้วใน16 คนเนี่ย
เอ้ยเออเออ
อันเนี้ยถ้ามี
ว้าว
รายชื่อวันนี้คือได้ทำแน่นอน
ดูเหมือนว่าฉันจะสามารถควบคุมได้หลายอย่างแล้วแหละ
ก็ห้อง
โอเค ต่อไปไปหาอัญมณีไฟกัน
จะได้เป็นภาค
ว้าวไฟไป ไปกันเลย
มีทั้งหมด
เดี๋ยวฉันขอใช้สเก็ตบอร์ด
ด่านหนึ่งเนี่ยโอเคมาแล้วที่โอบอกนะ
ว้าวฉันเรียกย่าออกมาได้ด้วย
ด่านสองเนี่ย
ไหนลองคิดว่ามันแบนสิ เฮ้ยมันแบนได้ด้วย ไหนลองคิดว่ามันยาวขึ้นสิ
พอผ่านคอควาย
ยืดขึ้นนิดนึง
เรียก
ว้าว ฉันสามารถเสกเจ้านี่ได้
เรียงลำดับ เรียงลำดับ
โอเค
แน่ใจ
เตรียมไปเลย
จับได้ ตอนนั้นมันเหมือนมีให้โอเลือกภาคตะวันออก
โอ๊ย เออเฮือ
ภาคตะวันออก
โฆษณา
ที่เราคนนี้ไม่เจอ
เออเจอโฆษณา
บอกไม่รู้เพราะว่าเพิ่งประกาศรายชื่อเดี๋ยวจะประกาศออกมา
ชึบ
ส่วนแม่จะกี่เดือนล่ะ
เดือนเดียว
อ๋อแย่ก็ไปห้องเรียนมีนา
เมษาเนี่ยประกาศแล้วว่าไปทำงานวันไหน
ไปจะ
อืม
โอเค
มีชื่อโอ้ยนะไปบอกขึ้นนางก่อน เออ แล้วยี่ยุนละเดี๋ยวบูบู
โอ้กระโทรบอกแม่บอกไม่ยุ่นอ่ะนี่ ตัวต่อตัวน่ะ ไม่ยุ่นได้แล้วนะ
ชึบชึบชึบ
โอต้องรอไป โอต้องรอให้น้องไปทำเมษานะแต่วันที่อย่าหางอีก
เนี่ยมันประกาศอีก
มันฝันไปฝันแหละ
ฝันไปฝันว่า
อืม
ฝันอะไร
ฝันว่าจะโยงสายได้ปลาไปคุณอ่ะแล้วก็ภาพประการขึ้นพระเจ้าผ่าแดงนะ
โอเค ฉันจะฝึกบิน เออนี่ไงได้แล้วได้แล้วเสร็จได้แล้ว โอเค ฉันไปก่อนนะเพื่อนฟิว
ชื่อคนสมัครไง
นอเราว้าไปพร้อมกันนะ
คนที่ติดเนี่ย
ตุ๊ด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 
ทางคนติดดอกจันเนี่ยมันมีก่อเนี่ยต้องไปเออ
ชึบ ว้าวนายสามารถใช้แสงสว่างด้วยเหรอ รอฉันแป๊บ ฉันกำลังไป โอเค
เมมชื่อเป็นแม่ยูนห้อง
นี่ฉันคิดว่าตรงนี้น่าจะมี เดี๋ยวฉันปรับไฟแสงไฟก่อนนะ
หรือว่า685
ติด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 
ที่ทำแสบ
โอเค ไม่ค่อยมีอะไรมีแต่เกล็ดหิมะ เดี๋ยวนะ ฉันเห็นอะไรบางอย่างนั่นมันก็แค่ก้อนหินนะแต่ทำไมฉันเห็นว่ามันขยับได้ เออจริง ตูดุง
นี่ว่าโยว่าเรา
ตู ดุงตูดุงตูดูดูดู
มีแต่
ตุก
แม่มันได้ไปอยู่ปทุม
นั่นมัน The Guardian นี่นะ สิ่งมีชีวิตที่แข็ง แข็งที่สุดแต่เดินได้
ใช่แล้วปอไม่รู้เรียกบุรกันอยู่
อ๋อ Guardian ที่นายพูดถึงอะนะ ใช่แล้วล่ะ ไม่รู้ว่า
อยู่นี่แถม3 ปี
เพื่อนเพื่อนฉันได้อัญมณีไฟมาแล้ว แต่ทำไมมันเทาๆก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะนั่นมันอัญมณีหิน อัญมณีไฟมันอยู่อีกที่หนึ่งโอ้ กูจะตกตายแน่นะ จงแช่แข็งด้วยไฟของข้า ฮะไม่เป็นไรงั้นก็เผาไฟ
ใหม่มาห้าโทร
ฮะอะไรนะ
เออเสียเด็ก
อ๋อ อ้า ฉันเป็นหินแกลืมแล้วเหรอ งั้นก็แช่แข็งดูสิ
ไม่เอาข่าวดีจะได้ดีใจกันแล้ว
โอเค แกแข็งไปแล้วนิดหนึ่ง
โอ้ติดคน
แน่ใจนะ
คนที่
โอเคไม่แน่ใจแล้ว
เลี้ยงสามคนชอบสมา
ได้เวลา
คนแรกไม่เอา
อัปเกรด
มันตีคนที่16มาลากออก
โอเคก็แค่ใช้ pickaxe ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วล่ะ pickaxe ก็สู้มันได้ โอเค ฉันมีความสามารถในการควบคุมโลหะ แอบ โอเคมันตายแน่นอน 100% โอเค ขี้โกงจังเลยเนี่ยนายเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วแคคตัสล่ะ
มาได้เล่ามา
ทำไงดีกับแคคตัส แคคตัสหายไปนานแล้ว แคคตัสอาจจะสู้กับ Guardian ตัวหนึ่งอยู่ก็ได้ โอ้ย มันโผล่มาอีกแล้ว ข้าจะไม่ยอมโดนข้าอีกครั้งหนึ่ง ลองวิปริต วิปลงวิปริตสู้ข้าไม่ได้หรอก ปิดไฟแล้วเปิดโหมด500มาเลย
ตุ๊บแล้วนะจื้อกูก็ว่า
เออแพ้คนเลย
อยู่แผ่นแรก
เอา pickaxe มาสิ
ตาวง แม่
มาเลย มาเข้ามา ก็ได้ ย่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แก ควบคุมเหล็ก เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย แกจะตายเถอะ แทนก่อนซะเถอะ ขา แข
เออ
ขา
เพราะว่า
เดินถอยหลัง
ไม่ก็
ข้าไม่สู้กับแกแล้วก็ได้
ไอ้เบิร์ดบอกโวยเบิร์ดก็จ้อง
เพื่อนในนี้มันมืดชะมัด
เป็นประกาศละก้าอย่างนั้น
ย่า
โอ้เป็นประกาศละก้าติดกันละ
แล้วไปได้แล้วมันไปไหนล่ะ
ไม่โดนฉันหรอก
มันไปกอยรถละกะ
โอเคงั้นเหรอแล้วถ้าเกิดพุ่งชนแบบนี้ล่ะ
อ๋อไปที่เสกคนนี้
เออไปแล่นไปเอาอะไรไปที่ช่างแมน อะไรของ
ไม่โดน
อ่าแล้วไอ้
ได้
ไฟ
เสกจะนอน
ของเชียง
งั้นฉันก็ลงไปข้างล่างก็ได้
รออยู่นี่อยู่นี่
ได้วันพุธเอกไอเสกได้ตีกัน
โอ้ย
2 วันรออะไรอย่างเดียวช่างรออะไร
ขอโทษเพื่อนไม่เป็นไรฉันฮิวตัวเองได้
กินข้าวกินน้ำมัน
ถึงจะใช้เวลาตอน
มันเบิร์ดเอาไปดูที่มันมี
แต่ฉันต้องโดนแสงแดดก่อน โอเค
ข้าวให้กินนะอยู่แถวนี้
เดี๋ยวฉันเอาเปิดแสงไฟให้
ของกินง่าย
อืม
มันก็คุยกัน
เฮ้ยแกจะต้องโดนฆ่า
พี่มีไว้ผมช่วย
ย่า
ผมไปช่วยก่อนก็เลย
นี่แน่
มันว่างมันบ่เคยเนาะ
ย่า
ไม่มีมันไม่มีพักเลยพักผ่อนเลย
เอาแล้วลูกเมียมันล่ะ
พูดแล้วกันก็มี
อยู่แล้วแห่ง
เฮ้ยฉันจะต้องกลับไปที่เดิม
มันว่ามันเอาลูกกับเมียมาแล้วแห่ง
แล้วแห่งบ้านเราดิ
ย่า
แต่แม่สอดอ่ะมันคนแม่สอด
เขาไม่อยู่แล้วเห็น
แกต้องตายแกต่างหากที่ต้องตาย
มันไม่โสดน่ะ
ย่า
อยู่แม่สอด
เฮ้ย ย่า
เวิ้งใกล้ๆก็ได้
ถ้าแค่นี่มันละแห่งมันต้องย่อแห่งมันอ่ะ
ฉันรู้สึกเหมือนแกมีเหล็กอยู่นะ งั้นควบคุมเหล็กสิ
จังหวัดตากเนี่ย ยกเป็นจังหวัดเลยอะ ยกเป็นจังหวัดจะอยู่มุมได้ก็ได้
ยัง
กูปักหมุดหมู่ห้า
ไง บ้านอยู่บ้านว่าเถอะอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
โอ้ยแก
เออเอออยู่บ้าน
แต่ว่า
ฉันก็
แล้วตอนแรก
มัน
มีความสามารถในการควบคุมเหล็ก
มาเมียมานี่ปะจ๊ะ
บอมมาอยู่พี่สาวมัน
ถึงจะน้อยกว่าแก
โอ้เมียไม่ได้มาเลย
บ้านพี่สาวมันกันท่าจะน้อยว่าพี่ภูนั่นนะพี่ภูได้นอนห้องยังด่าเลยนะ
มาเข้ามาแกอยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ข้างหลังแกไงล่ะ
แล้วก็มาเจ้าให้ลูกคนเมียนะ
ย่า
มันจะได้มีเวลาไปหาเมีย
ไหนบอกอยู่ข้างหลังฟะ
ลูกมันเพิ่งคลอดด้วยไง
มันตอน
ก็อยู่ข้างหลังแล้วไง
มันก็ลาขอลาเป็นได้
งั้นเจ้านี่ก็เป็นตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย
หน่อยเนี่ย เดือนที่แล้วได้หน่อยมันลา
ตัวจริงเฟ้ย
อ๋อมกราปะ
ลา 4 วัน ลาปีบ้าน ที่ถูกกับไปช่วยงานอ๋อเราคนแปล
มา
เรามีคนหาเราไป
เฮ้ย
ตามงานตามเทศกาล
แกต้องโดนทุบซะ
อ๋อมันไปที่
เฮ้ย
มกราได้มั้ย
ความสามารถเลเวล 5
ไปเป็นปีตั้งแต่28ถึง5เลย
หยุดเวลา ตรึง
เราไปแกว่งไปสอบเขา
โอเคมันน่าจะ
นี่ก็สอบ
ใจมันไปสอบกพ
สตาร์ทไป สัก 5 นาที ฉายแสงให้เพื่อนก่อนดีกว่า
จ้องก็พี่บอกว่าจะรอกพมันเปิดภาคต่อไป
ซึ่งมันเอาก
ฉันต้องใช้ไฟฉาย
พให้ได้มันไปวันที่
มามันยังบ่ประกาศ
ใช่ไหม ตอนนี้ไฟฉันหมดแล้วฉันต้องใช้
สมัครกพ
วันที่ 8วันที่8 ภาคกพภาคพิเศษ
ไฟ ฉายเฉยๆเอ๊ะจำได้อยู่นะว่าเอาไฟฉายมา
แต่ว่า
อ่ะนี่ไง
ถามมันอ่านพัสดุมันอะมันอ่านได้พัสดุของมันเนี่ยมันว่าจะเป๊ะแล้วเหลือแต่ภาคก
น่าจะสว่างพอนะเพื่อน สว่างพอแล้ว
ภาคกมันสอบทางกท้องถิ่นแล้วก็กพ
เออฮือทุกทุก มากกว่านี้มากกว่านี้
ที่วันที่ 8นี่
ตู
วันที่8นี่กพ
ตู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 ต
แต่พอท้องถิ่นเนี่ยสอูบกกับขอที่เดียว
โอเค
พวกกันอายุหน้าคิวเอกชนมา
นายถือฉันเดี๋ยวฉันถือไฟฉายให้
ดำเขาลากกันเหมือนกัน
เนี่ยไอ้ที่ก่อนล่ะ
โอเคต่อไปก็หาอัญมณีไฟใช่ไหม
โอ้ทีที่หนักเนี่ย
ไม่ต่อไปคือ
มีโอ้นี่
หาอัญมณีหินซึ่งเจ้าแคคตัสได้แล้วแต่แคคตัสหายไปไหนไม่รู้
ที่บอกเอามันอีกเราเนี่ย มันเตะก็ได้ละที่จะออก แล้วเข้าเดี๋ยวนี้
โอเค นายอยู่นี่
เสียความตื้อ
เดี๋ยวนะ ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
อาจารย์ก็มาบอกเลย
ที่นี่เข้าใจเนี่ย
แกจะต้องโดนฆาตกรรม
เออออกคือออกเลยเนี่ย
ออก ขอโอนี่
แรงเยอะเหมือนกันดีนะแก
ชอบคนนี้
มันเคย
ย่า
มันเลิกนะ
หอด
เฮ้ย
พี่ต่อยจะไปไหน
เฮ้ย อะไรก่อหัวฉันเอ้ย ฉันมองไม่เห็น
พี่ต่อยนะอยู่อบตนะ
โอเคจังหวะนี้แหละ ได้เวลาแฮกระบบ
อยู่ นายกหนุ่มครับ
ชืบ
ปากซอย
หันหลังแป๊บ
ข้างเลยที่ขึ้นไปอยู่
เฮ้ยเอาหัวขึ้นมาสิ
เอ๊ะทำเคยเจอยากเลยจ้ะ
แล้วพี่ต่อยจะทำไงโอ้ยทำได้นะ
เฮ้ย
ต้อมึงโอนนะ
หัวไม่ยอมขึ้นมา
ปิ้นอย่างโอปิ้นให้กว่าจะรุ่นปี้ส่งมาแล้วก็ปิ้นกันฮื้ออีกอะฟัก
เฮ้ย ขึ้นมาเร็ว
แล้วก็อีเจี๊ยบเจ้าคนนั้นมันจะไปทำที่ไหน
เร็ว
ที่มันติดไอ้จอยน่ะ
จอยนี้ ถ้าจะได้ลงกำแพงพี่จอย
โอเค อ้าวมันหายไปไหนแล้ว
อ๋อ
ลงใกล้หายใกล้มันเพราะว่าตากมันมามีไง
เนี่ย เฮ้ยอะไรปีนหลัง ฉันโดนแฮกระบบ
พี่จอยนี่กำแพงมีเปิดถ้าจะเอาใกล้บ้านอะนะ
โอเคได้เวลาแฮกระบบ
อืมอืม
พี่จอยเป็นตึงบ้านอยู่ละแห่งอยู่บ้านเฮาอะ
แม่
จะอันย่านลีอะนะ
ก็ลงกำแพงก่อน
ใส่ตรงนี้หน่อยแล้วก็
ลงได้อยู่นครสวรรค์ย่านลีอุทัยอะนะไอ้เฮาคือกูบอกใกล้บ้านนะกูก็ลง
เอา แขนเชื่อมตรงนู้น โอเคได้แล้ว
ปทุมเนี่ยนนท์เนี่ย
นิดนึง
แม่
ย้ายกันเอาเอง
แล้วก็เอา
ตำแหน่งใครว่างเนี่ย
อืม
นี่
สมมติเออรี่
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
มี อย่างของอย่างพวกแดงเนี่ยใครย้ายว่างไปอ่ะ
ชึบ เกาะหลังมัน
ใคร อายุครบ60
โอ้ย
สถานีอนามัยนี้เกษียณ
ชึบ โอเค
เททุนกันอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันไม่ยอมอะ
นินทากันแต่ม่วนมาพบกัน
เนี่ย
มา
แกล้งกัน
ตอนนี้ฉันปิดระบบมัน ฉันต้องควบคุม
แกเป็นคนว่าแม่
ชึบ ได้แล้วแค่ได้แล้วนิดนึงได้แล้วนิดนึง
ตกมี
ชึบ
คนผิวนะ
อืม
พี่จิต โอ้ยพี่จิ๊บเนี่ย หนูไม่ใช่คนที่นี่นะแล้วหนูไม่ใช่จะมีศัตรูที่นี่เลยหนูจะไปกล้าว่าเหรอพี่ ทุกวันนี้เพื่อนพี่จิ๋มนี่แหละคุ้มกะลาหนูเนี่ย พี่นี่เขาติดพูดนะ
อืม
จิ๋มกับไอ้โอ้มันไม่มีอะไรพี่ไปคุยกับมันแล้ว เอาไงตลกพี่
เฮ้ย
ไอ้เหนียวอีเหนียวเลยกันเนาะ
ได้เวลาใช้พลัง
อีเหนียวยะเล็กอ่ะ
จงแส
ไม่เอาไม่ค่อยชอบกัน
ถ้ามันรู้ว่าโอ้ตีเปี่ยมน่ะชอบเปี่ยมน่ะ
งสว่างจงบังเกิด ยืดตุกตุกตุก
รู้ทุกวันนี้เป็นว่าโอ้ลูกมึงมายังไงวะเนี่ยเขาเป็นอยู่รุ่นอะไรก่อน
เออ เออ
เป็นอยู่รุ่นที่ว่าตำแหน่งรออยาก
โอเค
โอเค
พี่หนูสอบเอา
แสงสว่างกลับคืนมาแล้ว
แล้วสอบเขาพอเนี่ยเหรอพี่สอบเขาไปไหม
โอเค เฮ้ย ทำไม
บอกเลยกัน
เนี่ย
ที่นี่มันสว่างขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนะ
มึงเนี่ยนะมาจูเลยนะไอ้แค่นี้ก็มาจูเลย
เฮ้ย
จูเลย
อ้าว
กับเปลี่ยนก็ได้ถ้าโอจะย้ายบัตรชอบโรงพยาบาลกับไปอยู่เทศบาลสอบเทศบาลแทน
โอเค
เทศบาลห้อง
โอเค ฉันจะ
จะออกมารอหรือจะรออยู่ทำงานรอ
ออกจากตรงนี้หน่อย
แบบเนี้ย
ชืด
ดีเนาะ
ก็มันก็เป็นแบบเนี้ยอย่างคนไอ้คนนั้นเป็นพยาบาล
ขี่เลยชาลาเฮ
ตำแหน่งโรงพยาบาลเต็มไปสอบของกรมราชทัณฑ์ที่โอบอกนะที่โอไปกันนะอู้ขอมือกันเนี่ยเดียวแต่โอ้นี่นะว่าอย่ามันก็บอกว่า
โอ้ย
เรื่องบอกว่าเบื่อระบบราชทัณฑ์ที่ว่า
โอเค ฉันได้เจ้านี่มาเป็นลูกน้องแล้ว
ทิ้งกาต้องห้ามตลอดเวลาแบบว่าฉุกเฉิน
พร้อมรับคำสั่งแล้วครับเจ้านาย
พักโทษอะไรนี้นะมันบอกว่า มันก็ชอบ
อย่าเหยียบฉันโอเคครับเจ้านาย
แบบ มันอยากเข้าใจความรู้มันแบบนี้แต่มันต้องไปใจกฎของราชทัณเนี่ยนะมันบอกว่ามีใครรับโอนย้ายพยาบาลราชทัณฑ์ไหมคนนั้นก็โพสต์เข้ามาใน
แล้วก็ตามมา มาเร็ว อ๋อผมกำลังจะไปครับท่านหัวหน้า
โพสต์กันเงียบเลยคนไม่มีใครกล้า ใครจะไปอันนี้งอกคนที่ต่อคิวอยู่เป็นอย่างคนได้บรรจุมึงจะมาเสียบอีน่ะนะอะไรวะ
เออ
ยาวยาวอยู่อีกคนเนี้ย
ขออนุญาต
มีงานที่ออกมา
เป็น
หันสักพัก
รับ
ทำไมถึงจะมา
เดี๋ยวรอผมก่อนผมขอหันแป๊บ
มีคนถามต่อ มาโพสต์ทำไมถึงอยากมาจะตอบเป็นแต่ว่าเบื่อระบบเนี่ย โอ้ว่าอยู่ราชทัณฑ์มีเป็นพยาบาลราชทัณฑ์
โอ้ยอะอือฮือฮือฮะ
พยาบาลประปาก็มีนะ
นายกะ
แต่ว่าห้ามเกิน 30 มา
ร่างเป็นตัวอะไรนั่นล่ะ ก้อนหินครับ
มี
ตลกจัง
ของกระทรวงสาธารณสุขนี่
ฮือฮือ
มึงจะเป็นพยาบาลเก่าไปทางไหนกูว่าห้ามโอนถ้าโอนคือโอนการโอนก็คือโอน
ผมกลายร่างเป็นก้อนหินอย่างสมบูรณ์
ข้าราชการเป็นข้าราชการจากที่อื่นมาแล้วมึงจะไปบรรจุที่ไหนพูดโอนมาเป็นข้าราชการกระทรวงเนี่ยบ่เอา
นายกลับร่างเดิมเถอะ ร่างนี้มันแปลกไป
เอาสอบเท่านั้นถ้าอยู่ต่างจังหวัดเหลืองแต่ถ้าอยู่เป็นคนตามทั้งหมดและรูดโอนมันมีแต่ลูก
โอเคครับ เฮ้ยที่นี่มันหนาวจริงๆเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนะ
คนหนูอ่ะที่แบบเด็กเส้นไปเฮียนกันก็มีเฮาอ่ะที่แบบ
โอ้แกจะตกตาย
เฮาอ่ะของทางเสียงที่แบบเขาลูกก็เฮาอะนะ
บุกรุกอาณาเขตกันมาแล้ว ตายซะ
เฮาก็ต้องพูดเฮานะคือถามเฮาว่ากูมารอดละตายไปทีเนี่ยแต่พอก็เรื่องเนี้ยมาภาคนึงเหมือนกันที่ว่า
เฮ้ย ฉันอย่า แกรู้จักฉันน้อยไปแล้ว ไอ้แกต่างหากที่รู้จักฉันน้อยไป
ตายดราม่าที่ว่ามันจะตักใจว่าอีนักจะลุกจะกระโดดออกมาอยากจะถามว่า
พลังแช่แข็ ง ย่า
นี่หาพ่อยไม่ได้ไปคน
ฮ่าฮ่าฮ่าจงกลายเป็นน้ำแข็งไปเถอะ
หอยก็คือแบบน้อยมากเลย
ฮ่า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 
พอมาเจองานพอมาเจอเงินดีงานนั้น
แกจะตายตลอดชีวิต
เป็น บ้าผีบอยอ่ะ
อืม
ฉันคือปีศาจน้ำแข็งเฮ้ย
อ๋อ
เรียนไปก็ได้บรรจุประมาณ 14,000ได้ซ่อมประปาเลยนะจากเดิมที่ 12,000
แกปีศาจหิมะกันเหรอ ใช่ทำไม นั่นมันเพื่อนฉัน แกต้องตาย
คนหลุดออกไปหมดเลย
แกต่างหากที่ต้องตาย
เดี๋ยวนี้
พลังแช่แข็ง
พยาบาลก็มี เจ้าหน้าที่อื่นก็บอกมีมานั่งวนรักษาโควิด
ยา ปัดป้อง
เดี๋ยวนี้ไอ้ชนน่านที่บอกว่า
ฮ่าฮ่าโดนแค่เอวกันเหรอ
เราจะเพิ่มพยาบาล หมอในประเทศ
นายนี่กากจริงๆ
ห ลุดออกเป็นออกหมด ออกแล้วเดี๋ยวนี้เอาจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดหาบุ
ทำไมอยู่ดีๆฉันถึงไอ หรือพลังของแกคือ
เอาพยาบาลหนึ่งคนครับ
เผาไฟกันเหรอ
ดูแลคนไข้ที่ต้องเยี่ยมบ้านทั้งหมด 700คน
ไม่เป็นไร
ที่หลังคาเรือนหัวแต่เป็นชื่ออีคนนี้คนเดียวอยู่ในรายงานทั้งหมดนางก็บอกว่า
โอ้ย
ไม่มีใครในโลกที่เป็นแบบนี้ประเทศไหนก็มี
แกจะตกตาย
ตอนนี้โหลดรีโหลดกันอยู่3จังหวัดจังหวัดห่างของเหมือนกับเป็น
ที่ทำให้แขนฉันแขนหักหนึ่งข้าง
จังหวัด กำแพงเพชรที่มีพยาบาลหนึ่งคนต่อคนประมาณเกิน
เย้ เออ
คนที่รับผิดชอบ มันก็บอกว่าโครงการใหม่เนี่ยจะห้ามคนที่เรียนปริญญาตรี
นี่แค่ร่างแยกของฉันน่ะ
จบสาขาไหนก็ได้ที่ต้องการจะมาเป็นพยาบาล
แกต้องตาย
คือไปเรียนเพิ่มทั้ง2 ปี แล้วก็มาเป็นพยาบาล
พลังซุปเปอร์แช่แข็ง
ไอ้น่าจะเอาอีก มีคนนั้นเป็นพยาบาลเลย ขอโทษนะคะ ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงไม่รู้ว่าจะถูกใจ ใครหรือเปล่า แต่ขอพูดจากใจ กับโครงการที่ผ่าน
ฉันยังอยู่เฟ้ย
ดิฉันเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนี่นี่นี่กับเซ็นเซอร์ขึ้นไว้
เฮ้ยฉันแช่แข็ง มากไป น้อยไปกันเหรอ
เด็ก การเรียนพยาบาลไม่ใช่ว่าใครจะมาเรียนก็ได้
ยืด
อย่างน้อยๆเขาต้องมีพื้นฐานแน่น เพราะ คนที่ฝากชีวิตไว้กับเขาอ่ะ มันกะคือเราทำกับคน
ยา
เราทำกับชีวิตคน จะมาเอาคนที่แบบ
หมุนเวียน
บ่มีพื้นฐานอ่ะ แล้วจะจำได้จะได้โรคอันนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษยานี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเครื่องมือแพทย์ก็เป็นภาษาอังกฤษเอาคนรู้เรื่องรู้ราวมา
เฮ้อ เฮ้อ
มันจะอยู่ได้ง่ายหนึ่งเหมือนจะสะท้อน
เนี่ย
เฮ้ยนั่นมันยาอะไรฉันขอได้ไหม
ไปเยี่ยนะ แค่ล่าสุด
ไม่
มหาลัย เบอร์ไว้จุดจุดจุด
ไม่ละ ฉันสูงกว่าแก
น้องอยู่ปี2 ไม่รู้จักเครื่องมืออะไรเลย
สูงกว่าแล้วไง ย่า เฮ้อ แกไปไหนแล้วเนี่ย
ยิ้มหวาน
สาหัสเลยฮะ
ยิ้มหวานอยู่คนเดียว
แล้วไปแจ้งข่าวอะไรไหม
กลับไปก่อนแล้ว
ไปแจ้งข่าวอะไร